ข่าวดี LGBTQIAN+ เช็ค สาม ธนาคารที่คู่รักเพศเดียวกัน กู้ร่วมซื้อบ้านได้ หนึ่ง ธนาคารกรุงศรีอยุธยา คุณสมบัติของผู้กู้จะต้องมีอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงหกสิบห้า ปี สัญชาติไทย ผู้กู้ต้องมีเอกสารหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ หรือการอยู่ร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปี สอง ธนาคารกสิกรไทย คุณสมบัติของผู้กู้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ ผู้กู้ร่วมได้ไม่เกิน สาม คน และต้องเป็นเครือญาติตามกฎหมาย รวมถึงคู่สมรสไม่จดทะเบียน สาม ธนาคาร ยู โอ บี คุณสมบัติผู้กู้ต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีสำหรับมนุษย์เงินเดือนและหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีสำหรับเจ้าของกิจการ ผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วมต้องมีรายได้ต่อเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไป ทั้งหมดนี้เป็นแคมเปญที่ทางธนาคารจัดขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ตอนนี้สมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว การกู้ร่วมซื้อบ้านของคู่รักเพศเดียวกัน ต้องติดตามเงื่อนไขต่อไปนะคะ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีของวงการอสังหาของคู่รักเพศเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากแสนสิริ ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok Khonkaen NaYoo หาที่อยู่ คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่